มาต่อกันที่ราคาน้ำมันตลาดโลกที่ปรับเพิ่มขึ้นกว่า 4% นะคะเป็นความกังวลสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางและขานรับความคืบหน้าการเจรจาการค้าจีนสหรัฐค่ะสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่อ่อนตัวลงมาร่วมเดือนกลับมาร้อนแรงอีกครั้งนะคะล่าสุดสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสเพิ่มขึ้น 3.17 ดอลลาร์หรือ 4.88% อยู่ที่ 68.15 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนักลงทุนเข้าซื้อสัญญาน้ำมันดิบหลังจากมีรายงานว่าสหรัฐเตรียมอพยพเจ้าหน้าที่บางส่วนออกจากสถานทูตในอิรักเพราะกังวลความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นในตะวันออกกลางโดยอิรักเป็นผู้ผลิตน้ำมันดิบรายใหญ่อันดับ 2 ของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปกรองจากซาอุดิอาระเบียก่อนหน้านี้รัฐมนตรีกลาโหมอิหร่านอาซิสนาซีชาเดขู่ว่าอิหร่านจะโจมตีฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลางหากการเจรจาด้านนิวเคลียร์คว้าน้ำเหลวและหากความขัดแย้งอิหร่านกับสหรัฐทวีความรุนแรงขึ้นฐานทัพสหรัฐทั่วภูมิภาคตะวันออกกลางจะตกเป็นเป้าโจมตีสำหรับการเจรจานิวเคลียร์รอบที่ 6 ระหว่างอิหร่านและสหรัฐจะจัดขึ้นวันที่ 15 มิถุนายนนี้ที่กรุงมัสกัตประเทศโอมานนอกจากนี้ราคาน้ำมันยังได้รับแรงหนุนนะคะจากการที่นักลงทุนมีมุมมองเชิงบวกว่าความคืบหน้าการเจรจาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐที่จีนจะยกเลิกข้อจำกัดในการส่งออกแร่หายากขณะที่สหรัฐจะผ่อนคลายการควบคุมการขายเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้กับจีนจะเป็นปัจจัยเพิ่มอุปสงค์พลังงานของทั้งสองประเทศ